คลิกคันนี้มีอาการเครื่องหลวมครับ จามออกท่อครับ แล้วก็จอดไว้นานสตาร์ทไม่ติดเลยครับ เดี๋ยวเราจะมารื้อกันครับ เมื่อถอดฝาครอบวาล์วออกมาก็จะ เห็นประมาณนี้ครับ นี่คือตัวประคองกระเดื่องวาล์วครับ ต้องอยู่ฝั่งนี้ครับ ผมเคยเจอบางคันเขามาใส่อยู่ฝั่งนี้ครับ ไม่ถูกครับ เพราะมันจะมาเสียดสีกับแกนลูกเบี้ยวครับ หรือว่าแคมครับ ฝั่งนี้มันจะหลบกว่าครับฝั่งนี้มันจะติดครับ ที่ถูกต้องต้องอยู่ฝั่งนี้ครับ กลไกลดกำลังอัดก็ต้องประมาณนี้ครับ จะต้องไม่ตึงมากครับ ลูกเบี้ยวขา แกนลดกำลังอัดครับ ต้องค้ำ กับ ขาของ กระเดื่องกดวาล์วไอเสียนี่ครับ ในจังหวะนี้ครับ นี่ มันจะค้ำกันครับไม่เป็นอิสระครับจะช่วยเปิด วาล์วไอเสียไว้ ช่วยทำให้วาล์วไอเสียเปิดครับ ก็จะลดกำลังอัดตอนเราสตาร์ทเครื่องครับนี่ครับไม่ขยับได้ครับ แต่ว่าถ้าเรา ต้องอยู่ในตำแหน่งนี้ครับ นี่ครับ ถ้าเราตั้งไม่ได้อย่างนี้กลไกลดกำลังอัดจะไม่ทำงานครับ แต่เมื่อรอบเครื่องยนต์ทำงาน กระเดื่องตัวนี้ก็จะ จะเวียง เวียงเปิดมาได้อย่างนี้ครับ ทำให้ กระเดื่องวาล์วเป็นอิสระครับเพราะว่ามีรอยบากอยู่ครับ กล้องไม่โฟกัสครับ เห็นว่าขยับได้เป็นอิสระครับ ขยับได้ครับจะได้ยินเสียง โยกได้ครับ ตั้งชิดเกินก็ไม่ได้ครับห่างเกินก็ไม่ได้ครับ